สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มหาลัย เชียงใหม่จำกัดนะครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์อำนาจอยู่สุข ประธานกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ออมทรัพย์มหาลัยเชียงใหม่จำกัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ต้องกราบเรียนสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านนะครับว่า ในส่วนของมหาลัยเชียงใหม่นั้นเนี่ยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมาชิกก็มีเพิ่มขึ้นมาทุกปีนะครับ จนปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนโดยประมาณนะครับ เกือบจะทั้งหมดของพวกเราชาวมช.ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มหาลัยเชียงใหม่จำกัดนะครับ โดยความมุ่งมั่นของกรรมการทุกชุดที่ได้ดำเนินการมานะครับ ได้พยายามที่จะดูแลสมาชิกสหกรณ์ทุกคนเป็นอย่างดี โดยเรามุ่งหวังว่าครอบครัวสหกรณ์ออมทรัพย์มหาลัยเชียงใหม่จำกัดนั้นเนี่ยจะช่วยเหลือดูแลกัน และโดยหลักของสหกรณ์ออมทรัพย์ที่เราอยากจะให้สมาชิกทุกคนเนี่ยได้ช่วยเหลือดูแลกันนั้นเนี่ยจึงมีการที่จะดูแลทั้งผู้ที่มีเงินเหลือและเข้ามาฝาก และดูแลคนที่อาจจะมีการขัดสนแล้วก็มากู้ยืม หลักของเราก็คือคนที่มีเงินเหลือและนำมาฝากเนี่ยเราจะพยายามดูแลท่านให้ได้ดอกเบี้ย ในอัตราที่สูงกว่าสหกรณ์อื่นหรือธนาคารทุกธนาคารนะครับ และในส่วนที่เป็นผู้ที่ขัดสนและต้องการเงิน ก็จะให้กู้ในอัตราที่ถูกกว่าการไปกู้จากธนาคารหรือองค์กรทางด้านการเงินอื่น เราไม่สนับสนุนอย่างยิ่งที่จะให้ท่านไปกู้เงินนอกระบบนะครับมีอะไรก็มาคุยกันที่สหกรณ์เพราะว่าเราดูแลกันเหมือนครอบครัวนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยสหกรณ์ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย สหกรณ์จะได้ดำเนินการในการที่จะให้บริการสมาชิกให้ได้ความสะดวกที่สุด โดยเราจะมีการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการจัดการในระบบคอมพิวเตอร์ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้การใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการบริหารให้ได้มาตรฐานทางด้านเทคโนโลยีทางการเงิน และความปลอดภัยทางบัญชีนะครับ ในปี หกหก เนี้ยพวกเราสมาชิกสหกรณ์จะได้เห็น ซี เอ็ม ยู Co-op Mobile Application ที่ครอบคลุมทุกระบบของธุรกรรมทางการเงิน ทุกคนจะได้รับความสะดวกสบายในการใช้แอปพลิเคชันนี้ และขอให้เชื่อมั่นว่าจะเป็นระบบที่มีความปลอดภัยสูงสุดในระบบทางการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปสมาชิกอาจจะไม่จำเป็นต้องมาติดต่อ งานหรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินที่สหกรณ์แล้ว ท่านสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของ Co-op ซี เอ็ม ยู Mobile App เนี่ย ทำธุรกรรมจากมือถือหรือสื่อต่างๆได้เลยจากบ้านของท่านหรือที่ทำงานของท่านนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าจะพัฒนาและเป็นทิศทางในการพัฒนาใน ส่วนของกรรมการดำเนินการในรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่เรายังจะต้องดำเนินการต่อไปในในสิ่งที่จะสร้างความมั่นเชื่อมั่นให้กับสมาชิกก็คือทำอย่างไรที่สหกรณ์จะมีความมั่นคง และก็เป็นที่น่าเชื่อถือ ของสมาชิกทุกคนแล้วก็ทางด้านของส่วนงานอื่น